สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ดินในเมืองไทยนะครับเป็นหัวข้อที่สำคัญมาก แต่หลายคนก็อาจจะยังสับสนอยู่บ้างครับ เรื่องประเภทของเอกสารสิทธิ์ต่างๆ นี่แหละครับ การเข้าใจความแตกต่างนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะมันช่วยให้เราซื้อขายได้อย่างมั่นใจ ไม่เจอเรื่องปวดหัวที่หลังได้ เราจะมาย่อยข้อมูลพวกนี้ให้เข้าใจง่าย ๆ กัน ชี้ให้เห็นความต่างสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องใครเป็นเจ้าของจริง ๆ ที่เรียกว่ากรรมสิทธิ์นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ใครแค่มีสิทธิ์ใช้ หรือแบบไหนซื้อขายโอนต่อได้ หรือมีเงื่อนไขอะไรที่อาจจะทำให้สิทธิ์นั้นหายไปได้บ้าง เอาละครับ เปิดมาก็ต้องถามถึงตัวท็อปสุดก่อนเลยโฉนดที่ดินหรือนสสี่จอเนี่ยมันพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงครับทำไมใครๆก็อยากได้ตัวนี้กัน
ค่ะ คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยนะคะโฉนดที่ดินหรือนสสี่จเนี่ย เป็นเอกสารเดียวที่ให้กรรมสิทธิ์แบบเต็มร้อยเลยค่ะ พูดง่ายๆก็คือ คนที่มีชื่อในโฉนดอะค่ะ คือเจ้าของที่ดินตัวจริงเลย มีสิทธิ์เต็มที่ในการใช้ประโยชน์ หาผลตอบแทนจากที่ดิน แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือ ซื้อขายโอน หรือจะเอาไปจำนองก็ได้ ค่อนข้างอิสระนะคะ
อ๋อครับครับ
เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้มันเป็นเอกสารสิทธิ์ที่คนซื้ออยากได้ที่สุด เพราะมันปลอดภัยสุดแล้ว แต่ว่านะคะก็มีข้อแม้นิดนึง คือถ้าปล่อยทิ้งร้างไปเลย ไม่ทำประโยชน์เลย 10 ปีติดต่อกัน อันนี้รัฐก็อาจจะเพิกถอนกรรมสิทธิ์นั้นได้เหมือนกันค่ะ
โหจริงเหรอครับเนี่ยแค่ปล่อยร้าง 10 ปีนี่สิทธิ์ในโฉนดก็อาจจะหายไปได้เลยเหรอครับ โอเค งั้นถ้าโฉนดคือที่สุดเรื่องกรรมสิทธิ์แล้ว พวกใบจอง หรือนสสองที่เราเห็นกันบ้าง อันนี้มันต่างกันเยอะเลยไหมครับ แบบฟ้ากับเหวเลยหรือเปล่า
ต่างกันเยอะมากค่ะ ใบจองหรือนสสองเนี่ยนะคะ ให้แค่สิทธิครอบครองชั่วคราวเท่านั้นค่ะ คือเข้าไปทำประโยชน์ได้ แต่ว่าไม่มีกรรมสิทธิ์นะคะ ไม่ใช่เจ้าของ
อ๋อ
ดังนั้นโดยหนักแล้วเนี่ยซื้อขายหรือโอนให้คนอื่นไม่ได้เลยค่ะ ยกเว้นอย่างเดียวคือตกทอดเป็นมรดกนะคะ แล้วสิทธิ์นี้ก็หลุดมือง่ายด้วยถ้าไม่เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดิน หรือปล่อยร้างไว้เกิน 3 ปีอย่างที่เอกสารข้อมูลบอกไว้นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนให้สิทธิ์ทำกินชั่วคราวแล้วก็ห้ามซื้อขาย ทีนี้เอกสารอีกกลุ่มที่น่าจะเจอบ่อยรองลงมาก็คือนส3กับนส3กหรือที่เรียกว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์ อันนี้ก็ยังไม่มีกรรมสิทธิ์เหมือนนส2แต่ในข้อมูลบอกว่า ซื้อขายได้ เอ๊ะ มันต่างกันยังไงครับตรงนี้
ใช่ค่ะ ทั้งนส3แล้วก็นส3กเนี่ยก็ยังให้แค่สิทธิครอบครองเพื่อทำประโยชน์เหมือนกันค่ะ ยังไม่ใช่กรรมสิทธิ์เต็มๆแบบโฉนด แต่ว่าจุดที่ต่างจากนส2ก็คือ 2 ประเภทนี้สามารถทำการซื้อขายหรือโอนให้คนอื่นได้ค่ะ
อือฮึ
แต่ก็มีขั้นตอนนะคะ ไม่ใช่แบบโอนกันได้เลยทันที ต้องมีการรังวัดตรวจสอบแนวเขตกันก่อน แล้วก็ต้องประกาศให้คนทั่วไปทราบก่อน 30 วัน เผื่อว่ามีใครจะคัดค้านนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเงื่อนไขเรื่องการครอบครองด้วยนะคะ ถ้า ไม่ได้ครอบครองติดต่อกัน 1 ปีสิทธิ์ก็อาจจะสิ้นสุดไปได้เหมือนกันค่ะ ตามที่อินโฟกราฟิกสรุปไว้
ครับครับเข้าใจละ ทีนี้มาถึงกลุ่มเอกสารสิทธิ์ที่ดูจะมีวัตถุประสงค์เฉพาะมาก ๆ เลยอย่างสปก401 อันนี้ผมเข้าใจว่าเขาให้สำหรับทำเกษตรเท่านั้นเลยใช่ไหมครับ ดูจะจำกัดกว่าพวกนส3อีกนะ
แม่นยำเลยค่ะ สปก 401 นี่คือออกให้โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะคะ วัตถุประสงค์ชัดเจนมากคือเพื่อการเกษตรเท่านั้น คนที่ได้รับเอกสารนี้นะคะ จะมีแค่สิทธิทำประโยชน์ในที่ดินค่ะ ไม่มีกรรมสิทธิ์
อืม ไม่มีกรรมสิทธิ์
และที่สำคัญคือซื้อขายหรือโอนให้คนอื่นไม่ได้เลยนะคะ ยกเว้นอย่างเดียวคือตกทอดเป็นมรดกให้ทายาทที่เป็นเกษตรกรเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ถ้าผู้ถือเอกสารเกิดขาดคุณสมบัติไป หรือว่าเอาที่ดินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ เช่นไปสร้างรีสอร์ทอะไรแบบเนี้ยสิทธิ์ก็อาจจะถูกเพิกถอนได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือเน้นช่วยเกษตรกรจริง ๆ แล้วสทกล่ะครับ เห็นว่าเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับป่าสงวน อันนี้ข้อจำกัดคล้ายๆสปกไหมครับ
ลักษณะจะคล้ายกันค่ะในแง่ของข้อจำกัดนะคะ สทก คือหนังสืออนุญาตให้ทำกินชั่วคราวในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะคะ ให้เพียงสิทธิทำกินเท่านั้นนะคะ ไม่มีกรรมสิทธิ์
ไม่มีกรรมสิทธิ์อีกแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าซื้อขายไม่ได้เช่นกัน สิทธินี้ก็ไม่ถาวรนะคะ ถ้าไม่ทำประโยชน์ติดต่อกัน 2 ปี ทางราชการก็อาจจะเรียกคืนพื้นที่ได้ค่ะ
ครับครับ ทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายที่ผมว่าสร้างความสับสนบ่อยมากเลยกนบก5หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นว่าภบท5ที่ใช้เสียภาษีบำรุงท้องที่นะครับ อันนี้ในภาพอินโฟกราฟิกบอกชัดเลยว่าเป็นแค่หลักฐานเสียภาษีไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ อันนี้คือยังไงครับ
ประเด็นนี้ต้องย้ำเลยค่ะ ตัวกนบก5หรือภบท5เนี่ยนะคะ มันเป็นแค่ใบเสร็จรับเงินค่าภาษีบำรุงท้องที่เท่านั้นเองค่ะ ไม่ใช่เอกสารแสดงสิทธิ์ในที่ดินใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครอง
โอ้โห ไม่ใช่เลย
ใช่ค่ะ ดังนั้นเอาไปซื้อขายไม่ได้ แล้วก็ใช้อ้างความเป็นเจ้าของตามกฎหมายไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าที่ดินผืนนั้นจริง ๆ แล้วเป็นที่ดินของรัฐ หรือมีการจัดสรรอะไรใหม่ คนที่เคยจ่ายภาษีภบท5ก็อาจจะต้องย้ายออกนะคะ ไม่ได้มีสิทธิ์อยู่ที่เดิมเสมอไปค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้ว ภาพรวมนี้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ สรุปแล้วหัวใจสำคัญที่คนสนใจเรื่องที่ดินต้องจำให้แม่นเลยคืออะไรครับ
ค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ มีเพียงโฉนดที่ดิน นส4จเท่านั้น ที่ให้กรรมสิทธิ์เต็มรูปแบบ ซึ่งทำให้ผู้ถือเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง แล้วก็สามารถซื้อขาย โอน จำนองได้อย่างปลอดภัยที่สุด
อืม ตัวอื่นไม่ใช่
ค่ะ เอกสารประเภทอื่นๆ เนี่ยให้เพียงสิทธิครอบครอง หรือสิทธิทำกิน ซึ่งก็จะมีข้อจำกัดแล้วก็เงื่อนไขแตกต่างกันไป ดังนั้นนะคะ การตรวจสอบประเภทเอกสารสิทธิ์ให้แน่ใจก่อนตัดสินใจทำธุรกรรมใด ๆ เกี่ยวกับที่ดินเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยค่ะ แต่รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่สำคัญมาก ๆ เหล่านี้นะคะ
คือก้าวแรกเลยของการจัดการเรื่องที่ดินอย่างมั่นคงและก็ปลอดภัยค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับ พอรู้เรื่องประเภทเอกสารสิทธิ์แล้วมันก็ทำให้เห็นความซับซ้อนไม่น้อยเลย คำถามที่อยากชวนให้ลองคิดกันต่อก็คือ นอกจากเรื่องประเภทเอกสารที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ย มันยังมีคำถามเชิงลึกอะไรอีกบ้าง ที่เราควรจะต้องถามตัวเอง หรือว่าตรวจสอบให้แน่ใจ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน หรือทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินในประเทศไทย เพื่อให้มันรอบคอบที่สุดจริง ๆ ครับ